สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไป เดินทางกับการบินไทยในเที่ยวบินระหว่างประเทศครับมาอัปเดตกันว่าบรรยากาศการเดินทางกับสายการบินไทยในเส้นทางระหว่างประเทศในตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการเดินทางในวิดีโอนี้เนี่ยจะพาเดินทางในเส้นทางที่ไม่ไกลนักนะครับเป็นเส้นทางภายในภูมิภาคจะพาบินจากสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพเนี่ยไปยังเมืองเฉิงตูประเทศจีน ซึ่งเราก็ได้ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของการบินไทยที่ Row H ที่ชั้น 4 ของสนามบินสุวรรณภูมิมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปยังช่องทางของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ ก็จะไปผ่านด่านตรวจเอ็กซเรย์ความปลอดภัยของสัมภาระที่ถือขึ้นเครื่อง แล้วก็ผ่านด่านตรวจตม.ขาออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ สิ่งที่ผู้โดยสารควรทำเมื่อเดินทางโดยเครื่องบินโดยเฉพาะเดินทางจากสนามบินใหญ่ๆนะครับ ก็คือการตรวจสอบข้อมูลเที่ยวบินของเราจากจอแสดงข้อมูลเที่ยวบินแบบนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะใดๆหรือไม่ หรือว่ามีการเปลี่ยน gate อะไรยังไงหรือไม่ครับ เราก็มาดูที่จอเพื่อตรวจสอบ gate กันอีกครั้ง อย่างเที่ยวบินของเราในวิดีโอนี้เนี่ยคือเที่ยวบิน TG618 ออกเดินทางไปเฉิงตูเทียนฝูจะใช้ gate หมายเลข S106 ซึ่งเป็น gate ที่อยู่ที่อาคาร Z1 หรือว่า Satellite 1 แต่ก่อนที่จะเดินทางไปที่ gate ที่ Z1 เนี่ยเราขอพาแวะชมบรรยากาศภายในลาวสู่ห้องรอง Silver Kris Lounge ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินนี้เนี่ยมีสถานะรายการสะสมไมล์ของการบินไทย Royal Orchid Plus ระดับ Gold ซึ่งเทียบเท่าสถานะ Star Alliance Gold นะครับ การบินไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรการบิน Star Alliance เช่นเดียวกับสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่เป็นสมาชิกของ Star Alliance เช่นเดียวกัน ลาวของสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่มีชื่อว่า Silver Kris Lounge เนี่ยก็มีสถานะเป็น Star Alliance Gold Lounge ซึ่งทำให้ผู้โดยสารที่เดินทางใน สายการบินต่างๆที่เป็นสมาชิก Star Alliance เนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางกับสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็สามารถมาใช้ห้องรับรองแห่งนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดมีสถานะ Star Alliance Gold ก็ก่อนหน้านี้นะครับในคลิปรีวิวของเราก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะเห็นบรรยากาศที่ลาวของการบินไทยมาเยอะแล้ว วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับพามาชม บรรยากาศในลาวของสิงคโปร์แอร์ไลน์บ้างก็จะมีพื้นที่นั่งในโซนต่างๆนะครับมีทั้งพื้นที่ที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร พื้นที่นั่งพักผ่อนสบายๆนะครับ แล้วก็ไลน์บุฟเฟ่เนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เป็นอาหารของว่างขนมนะครับ แล้วก็จะมีบาร์ด้วยครับ มีพื้นที่บาร์ที่เสิร์ฟเครื่องดื่มหลากหลายชนิดรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย สำหรับลาวของสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่สนามบินสุวรรณภูมินั้นจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แยกชายหญิงแต่ว่าไม่มีห้องอาบน้ำคราวนี้เนี่ยเรามาถึงสนามบินค่อนข้างเช้านะครับ ประมาณ 7 โมงกว่าๆเกือบๆ8โมงนะครับ แต่ว่าเที่ยวบินของเราเนี่ยกำหนดการออกเดินทางตามตารางคือออกตอน 10โมง50 นาทีก็มีเวลาเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มานั่งรับประทานอาหารเช้าในลาวส์นะครับ นั่งทำงานนู่นนั่นนี่ก่อนที่จะออกเดินทางไปยัง gate Silver Kris Lounge ของสิงคโปร์แอร์ไลน์นั้นอยู่บริเวณ Concourse D ชั้น 3 นะครับ บริเวณใกล้ๆเยื้องๆกับ gate D7 D8 แถวๆนั้นนะครับ เราก็ออกจากลาวส์แล้วก็เดินมาตรงกลาง Concourse D เพื่อจะ ลงไปยังสถานีรถไฟฟ้าไร้คนขับที่จะพาเราเดินทางไปยังบริเวณอาคาร Z1 เพื่อไปยัง gate ของเรา ผู้โดยสารที่จะเดินทางมาขึ้นรถไฟฟ้าไร้คนขับ แล้วก็เดินทางไปยัง Z1 แบบนี้ได้นะครับ ต้องเป็นผู้โดยสารที่ถือ boarding pass ของเที่ยวบินที่มีการออกเดินทางจาก อาคาร Z1 เท่านั้นนะครับ นั่งรถไฟฟ้าลอดใต้ลานจอดแล้วก็ทางขับมาแป๊บเดียวนะครับ เราก็มาอยู่ที่อาคาร Z1 แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาที่บริเวณชั้น 3 ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออกนะครับ ทั้งย่านร้านค้าเชิงพาณิชย์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นร้านดิวตี้ฟรีร้านอาหาร แล้วก็พื้นที่ที่เป็น gate รอขึ้นเครื่อง เกือบทั้งหมดนะครับจะอยู่บริเวณชั้น 3 ของอาคาร Z1 ก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่เขาเริ่มเปิดใช้อาคาร Z1 เนี่ยเราก็ได้มารีวิวมาทำรีวิวการเดินทางจากอาคารแห่งนี้ไป หลายครั้งพอสมควรนะครับ คราวนี้เราก็มีโอกาสแวะเวียนมาที่ Z1 อีกครั้งเพื่อมาเดินทางกับ TG618 ของการบินไทย ก็สังเกตได้ว่ามีร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยเปิดให้บริการเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะว่าเที่ยวบินเนี่ยก็ทยอยมาให้บริการที่ Z1 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับบรรดาร้านต่างๆเนี่ยก็เปิดเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง สำหรับเส้นทางเฉิงตูนั้นการบินไทยทำการบินทุกวันวันละ1เที่ยวบินนะครับ แล้วก็โดยปกติหลักๆ แล้วเนี่ยเส้นทางนี้จะให้บริการด้วยเครื่องบินแบบ Boeing 787-8 Dreamliner แต่ว่าในวันที่เราเดินทางนั้น เครื่องบินโดนเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องบินแบบ Boeing 777-200ER นะครับ ก็จะให้บรรยากาศที่แตกต่างไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้การบินไทยที่เดินทางออกจากสุวรรณภูมินะจะมีการเรียกขึ้นเครื่องเป็นกรุ๊ปนะครับ จะเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามกรุ๊ปที่ระบุไว้ใน boarding pass ก็ในรีวิวนี้เนี่ยเนื่องจากผู้โดยสารมีสถานะเป็น Star Alliance Gold นะครับ ก็จะอยู่ในกรุ๊ปหนึ่งก็มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องก่อน ก็เลยทำให้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศห้องโดยสารโล่งๆ มาให้ชมกันนะครับ ก่อนที่ผู้โดยสารจะทยอยตามขึ้นมา ที่นั่งในห้องโดยสารของ Boeing 777-200ER ของการบินไทยนะครับ ก็จัดที่นั่งแบบ 333สำหรับที่นั่งในชั้นประหยัด สำหรับที่นั่งของเราในเที่ยวบินนี้นั้น คือที่นั่งหมายเลข 53A นะครับ เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านซ้ายของเครื่องบินในโซนหลังของเครื่องบินลำนี้ เมื่อผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องแล้วนะครับ พนักงานต้อนรับเครื่องบินเนี่ยก็จะมาเดินแจกหูฟังนะครับ แบบนี้ซึ่งเป็นหูฟังสำหรับผู้โดยสารในชั้นประหยัดนะครับ จะอยู่ในซองแบบนี้ เนื่องจากว่าในวันที่เราเดินทางไปเฉิงตูในเที่ยวบินนี้เนี่ยมีผู้โดยสารที่มีความต้องการการช่วยเหลือทางการแพทย์นะครับ เดินทางไปพร้อมกับเที่ยวบินนี้ด้วย เลยทำให้มีการเตรียมการนำผู้โดยสารขึ้นเครื่องเนี่ยนานกว่าปกตินะครับ เครื่องบินก็ออกเดินทางล่าช้าไปพอสมควร แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเครื่องบินของเราก็พร้อมออกเดินทางแล้วก็ take off ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ จะเห็นว่าในเที่ยวบินของเราในเที่ยวบินนี้เนี่ยเครื่องบินนั้นออกเดินทางโดยใช้รันเวย์หรือว่าทางวิ่งในทิศ 01 นะครับ หรือว่าการ take off บินขึ้นโดยใช้ทางทิศใต้มุ่งหน้าไปยังทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศทางที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงฤดูกาลนี้ของปีก็เนื่องจากว่าอย่างที่เห็นในภาพเลยครับ ตอนที่เครื่องบินของเราออกเดินทางเนี่ยบริเวณรอบๆสนามบินหลายๆพื้นที่เนี่ยมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นครับ ฝนดูจะตกหนักพอสมควร ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ทิศทางนี้เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศ หลังจากเครื่องบินบินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิมาได้สักพักนะครับ ก็จะเริ่มการบริการอาหารเลยนะครับ ตัวเลือกอาหารจานหลักบนเที่ยวบินนี้ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 2 ชั่วโมงครึ่งนั้นจะมี 2 ตัวเลือกสำหรับผู้โดยสารในชั้นประหยัดนะครับ ตัวเลือกที่เราเลือกมานั้นจะเป็นอกไก่ อบซอสเห็ดนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งก็เป็นอาหารสไตล์ตะวันตกครับ อีกตัวเลือกหนึ่งเนี่ยจะเป็นบะหมี่นะครับ ออกเป็นสไตล์เอเชีย แล้วก็ใน มื้ออาหารของเรานั้นก็จะมียำนะครับ เป็นอาหารจานแรก แล้วก็มีขนมหวานเป็นขนมไทยด้วยครับ ปิดท้าย เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังแล้วก็เนย นอกเหนือจากการบริการมื้ออาหารนะครับ ก็ยังมีบริการตัวเลือกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร้อนกาแฟร้อน น้ำอัดลม น้ำผลไม้ soft drink ต่างๆครับ รวมถึงตัวเลือกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็มีเช่นกัน ให้ดูหน้าจอระบบความบันเทิงบนเที่ยวบินบน Boeing 777-200ER ของการบินไทยครับ ก็ยังพอใช้ได้นะครับ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกทั้งภาพยนตร์ทั้งรายการต่างๆนะครับ เครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรุ่นที่เก่าที่สุดในฝูงบินของการบินไทยในปัจจุบันแล้วนะครับ อายุประมาณ 17 ปีแล้ว และแน่นอนว่าอาจจะเทียบไม่ได้นะครับ ระบบความบันเทิงอาจจะเทียบไม่ได้กับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น 787 หรือว่า 350 อะไรแบบนี้นะครับ แต่เที่ยวบินนี้ก็เป็นเที่ยวบินในเส้นทางระดับภูมิภาคครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ 2 ชั่วโมงครึ่ง ในห้องน้ำเนี่ยก็มีชุดแปรงสีฟันยาสีฟันวางไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งเป็นนิตยสารไทยสกายช็อปครับ เป็นนิตยสารรายการสินค้าต่างๆ ที่มีจำหน่ายบนเที่ยวบิน เที่ยวบิน TG618 ในวันที่เราเดินทางนั้นกำหนดการตามตารางจริงๆเนี่ยคือออกเดินทางจากสุวรรณภูมิเวลา 10:50 น.แล้วก็ไปถึงที่สนามบินเฉิงตูเทียนฝูเนี่ยในเวลา 15 นาฬิกาครับ เวลาที่เฉิงตูจะเร็วกว่าที่กรุงเทพอยู่ 1 ชั่วโมง แต่อย่างที่บอกไปครับเครื่องบินของเราออกเดินทางมาล่าช้าพอสมควรครับออกเดินทางมาจริงๆเนี่ยตอนประมาณเที่ยงนิดๆนะครับ แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยเดินทางมาถึงที่สนามบินเฉิงตูเทียนฝูเนี่ยในเวลา 15:40 น.นะครับก็ล่าช้าจากตารางบินเดิมไปแค่ประมาณแค่40 นาที เที่ยวบินนี้ของเราเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางบนอากาศไป2ชั่วโมง26 นาทีก็เรียกได้ว่าเป็นจุดบินที่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไหร่นะครับ ก็พอๆกับบินเลยสิงคโปร์ฮ่องกงไปเล็กน้อยแค่นั้นนะครับ สำหรับสนามบินที่เราเดินทางมาที่เฉิงตูในครั้งนี้เนี่ยคือท่าอากาศยานนานาชาติเฉิงตูเทียนฝู ซึ่งเป็นสนามบินแห่งใหม่ของนครเฉิงตูนะครับโค้ดที่อยู่ในรหัสของ IATA คือ TFU สนามบินแห่งนี้เนี่ยเพิ่งเปิดใช้งานมาได้แค่3ปีเองนะครับเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยในปี 2564 เราก็ลงจากเครื่องครับเข้าห้องน้ำครับสิ่งที่เจอเป็นสิ่งแรกคือนี่ครับแพนด้าครับอันนี้เป็นถาดรองตรงที่กดสบู่นะครับ ทำให้รู้ได้เลยว่าเราถึงเฉิงตูแล้ว เพราะว่าสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองเฉิงตูเนี่ยคือแพนด้านะครับเนื่องจากในพื้นที่มณฑลเสฉวนเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำคัญของแพนด้าแล้วก็ ในพื้นที่เมืองเฉิงตูแล้วก็เมืองใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ตั้งของศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าหลายแห่งเลยนะครับ แล้วก็มีรวมดาวหมีแพนด้าตัวดังๆของจีนอยู่ที่นี่เกือบทั้งหมด สนามบินเฉิงตูเทียนฝูเนี่ยเป็นสนามบินแห่งใหม่ของนครเฉิงตูนะครับสร้างขึ้นมาเสริมเพิ่มเติมสนามบินแห่งเดิมถ้าเกิดใครเคยได้ยินชื่อเฉิงตูก่อนหน้านี้อาจจะคุ้นชื่อสนามบินเฉิงตูชวงหลิวนะครับหรือว่าโค้ด IATA คือ CTU อันนั้นเป็นสนามบินแห่งเดิม ส่วนอันนี้เนี่ยสร้างมาเพิ่มเติมตอนนี้ใช้ควบคู่กันทั้ง2สนามบินครับแต่ว่าเที่ยวบินระหว่างประเทศหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่เฉิงตูเทียนฝูแห่งนี้สนามบินเฉิงตูเทียนฝูนั้นอยู่ห่างจากใจกลางเมืองเฉิงตูเนี่ยมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ50กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าที่สนามบินแห่งนี้เนี่ยจะมีศูนย์การคมนาคมที่เชื่อมต่อได้อย่างสะดวกสบาย มีสถานีรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่สนามบินเลยแล้วก็มีสถานีรถไฟเมโทรหรือว่ารถไฟใต้ดินนะครับรถไฟในเขตเมืองเนี่ยขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อเข้าไปยังใจกลางเมืองเฉิงตู ถ้านั่งรถไฟด่วนนี่ก็ใช้เวลาประมาณ30นาทีเข้าไปยังใจกลางเมืองเฉิงตูหรือว่าถ้าเกิดเป็นรถไฟธรรมดานี่ก็ใช้เวลาประมาณสัก 40-50 นาที เอาละครับมาถึงเฉิงตูทั้งทีเนี่ยก็ต้องพามาเจอกับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองเฉิงตูครับเป็นไฮไลท์ของเมืองนี้ของมณฑลเสฉวนแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศจีนเลยก็ว่าได้นั่นก็คือบรรดาน้องแพนด้าต่างๆนั่นเองนะครับ สถานที่ที่เรามาในคราวนี้เนี่ยเป็นศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าที่เมืองตูเจียงเยี่ยนนะครับซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆเมืองเฉิงตูเนี่ยนั่งรถออกมาจากเฉิงตูประมาณสักชั่วโมงเศษๆ เป็นอีกหนึ่งแหล่งสำคัญของการอนุรักษ์แล้วก็ ศึกษาวิจัยหมีแพนด้า ตัวสถานที่จัดแสดงหมีแพนด้าที่ศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้เนี่ยก็จะอยู่บริเวณ ตามเนินเขานะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นบรรยากาศของป่าที่จะมีบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับถิ่นที่อยู่ของแพนด้าในธรรมชาติ แต่ว่านอกเหนือจากที่เมืองตูเจียงเยี่ยนที่เราเดินทางมาในครั้งนี้เนี่ย ที่บริเวณในเมืองเฉิงตูเลยเนี่ยก็มีศูนย์อนุรักษ์และวิจัยหมีแพนด้านะครับ แล้วก็อาจจะมีศูนย์อื่นๆอีกหลายแห่งอีกกระจายอยู่ทั่วมณฑลเสฉวนด้วยเช่นกัน ตอนนี้ก็ให้ชม ความน่ารักของบรรดาน้องแพนด้าตัวต่างๆนะครับ ที่อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์และวิจัยหมีแพนด้าที่ตูเจียงเยี่ยนแห่งนี้ ส่วนเมนูอาหารหรือว่าขนมยอดฮิตที่เห็นใครๆที่มาที่ศูนย์อนุรักษ์และวิจัยหมีแพนด้าต้องซื้อกันก็คือไอศกรีมรูปหมีแพนด้าแบบนี้นะครับ น่ารักมาก เห็นทุกคนซื้อกันหมดเลย ที่ศูนย์อนุรักษ์และวิจัยหมีแพนด้าที่เมืองตูเจียงเยี่ยนเนี่ยนอกเหนือจากจะมีการจัดแสดงแพนด้ายักษ์นะครับ หรือว่า Giant Panda ที่มีสีขาวสีดำแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ ยังมีการจัดแสดงหมีอื่นๆด้วยนะครับ รวมไปถึงแพนด้าแดงหรือว่า Red Panda นะ ก็มาที่นี่ก็ได้เจอทั้ง Giant Panda นะครับ หรือว่าแพนด้ายักษ์แล้วก็แพนด้าแดงหรือว่า Red Panda ที่หน้าตาแบบนี้ก็หน้าตาน่ารักทั้งคู่เลย ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ย่านใจกลางนครเฉิงตูแล้วครับ บริเวณนี้เนี่ยเป็นย่านช้อปปิ้งนะครับ เป็นย่านของห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆมากมาย อยู่ใจกลางเมืองเฉิงตู นครเฉิงตูนั้นก็เป็นเมืองเอกเป็นเมืองใหญ่ในมณฑลเสฉวนนะครับ เป็นเมืองใหญ่อันดับ 4 ของประเทศจีน มีประชากรประมาณ 20 ล้านคน มณฑลเสฉวนนั้นก็เป็นมณฑลที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เป็นประตูการเดินทางสู่ทิเบต นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในนครเฉิงตูนะครับ เป็นสวนดอกไม้นะครับ แต่ว่ามีไฮไลท์เนี่ยเป็นสกายวอล์กที่เป็น สะพานแขวนแล้วพื้นเป็นกระจกใสแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่เฉิงตูหรือที่เสฉวนเนี่ยก็มีไฮไลท์ด้านการท่องเที่ยวอีกมากมายหลายที่นะครับ ที่เราอาจจะไม่มีโอกาสพาไปชมได้หมด รวมไปถึงไฮไลท์อาหารการกินครับ อย่างเมนูหม่าล่าเนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจากบริเวณแถบเสฉวนแถบเฉิงตูแถบนี้ อีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนที่เฉิงตูหรือว่าที่เสฉวนเนี่ยนิยมนะครับ ก็คือการมาชมการแสดงนาฏศิลป์ของเสฉวน หรือว่าไฮไลท์เด่นๆเลยคือการแสดงโชว์เปลี่ยนหน้ากาก ซึ่งผู้แสดงเนี่ยจะใช้ทักษะอันเยี่ยมยอดครับในการเปลี่ยนหน้ากากนะครับ ที่สวมใส่อยู่บนใบหน้าเนี่ยเปลี่ยนลวดลายเปลี่ยนสีสันต่างๆ อย่างรวดเร็วนะครับ แทบจะมองไม่ทันแล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนแค่หน้าสองหน้าสลับไปสลับมาครับ กลับไปกลับมาเปลี่ยนทีเป็น10หน้า แล้วก็เปลี่ยนอย่างว่องไวในพริบตาเดียวนะครับ เรียกได้ว่าตามองไม่ทันว่าเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนอะไรยังไง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในการแสดงที่ทั้งคนจีนจากมณฑลอื่นๆนะครับที่มาเยือนเฉิงตูแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยชอบมากนะครับ เราก็ให้ชมภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวในบริเวณนครเฉิงตูแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงพอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาเดินทางกลับแล้ว เราก็เดินทางจากในเมืองเฉิงตูเนี่ยมายังท่าอากาศยานนานาชาติเฉิงตูเทียนฝูรหัส IATA TFU นะครับ เฉิงตูมี 2 สนามบินนะครับ เที่ยวบินระหว่างประเทศเกือบทั้งหมดครับ รวมถึงการบินไทยด้วยเนี่ยอยู่ที่เฉิงตูเทียนฝูนะครับ อย่าไปผิดนะครับ ส่วนป้ายนี้จะติดอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอิน แจ้งผู้โดยสารว่าผู้โดยสารที่เช็คอินโหลดกระเป๋าให้รออยู่บริเวณนี้ประมาณ 3 นาทีก่อน เพื่อรอดูว่ามีการตรวจสอบเอ็กซเรย์กระเป๋าแล้วเนี่ยมีสิ่งใดต้องห้ามหรือไม่ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยผ่านพ้น 3 นาที 5 นาทีไปแล้วเนี่ยก็ผ่านเข้าไปยังห้องผู้โดยสารขาออกได้ ส่วนเมื่อกี้ก็คือ Panda House เป็นร้านขายสินค้าที่ระลึกที่เกี่ยวกับแพนด้าที่อยู่หน้าทางเข้าตม.เลย แพนด้าแห่งเฉิงตูก็มีอยู่ทุกที่แม้แต่ก่อนจะเข้าตม.ก็จะเจอกับแพนด้าอีก สำหรับลาวที่ฝั่งผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศที่สนามบินเฉิงตูเทียนฝูนั้นมีอยู่แห่งเดียวนะครับ ชื่อว่า First and Business Class Lounge เป็น Contact Lounge แทบกับทุกสายการบิน ผู้โดยสารที่เดินทางในชั้น First Class Business Class รวมถึงผู้โดยสารที่มีสถานะที่จะเข้าใช้ Lounge ได้ของแทบทุกสายการบินเนี่ยก็จะได้รับ voucher นะครับ แล้วก็มาใช้บริการที่ Lounge แห่งนี้ ซึ่งก็จะมีที่นั่งหลายโซนครับ เป็นเลาที่กว้างขวางพอสมควร แล้วก็ในตอนนี้ก็บรรยากาศไม่แออัดเท่าไหร่ ถือว่าเป็นหนึ่งในเราที่นั่งสบายๆ ส่วนอาหารการกินนั้นไลน์บุฟเฟ่เนี่ยจะให้บริการเฉพาะเวลามื้ออาหารครับ ตอนที่เราเดินทางนั้นจะไม่ตรงกับมื้อไหนๆก็จะไม่มีไลน์บุฟเฟ่ตรงนี้ให้บริการ แต่ว่าจะมี โซนที่เป็น Cooking Station นะครับที่มีเมนูต่างๆ ให้เราแจ้งกับพนักงานได้ เขาก็จะไปปรุงมาแล้วก็ ให้เรามารับ ก็จะเป็นเมนูสไตล์บะหมี่สไตล์เกี๊ยวต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีขนมขบเคี้ยวของทานเล่นเบาๆ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ หลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนะครับ รวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยวางไว้ให้บริการ เราก็รับประทานอาหารเบาๆนะครับก่อนไปขึ้นเครื่อง ออกจากเลาส์เดินไปที่เกตระหว่างทางนั้นก็จะพบกับร้านค้าดิวตี้ฟรีก็จะมีตัวเลือกสินค้าพอสมควรนะครับ เดินมาถึงที่เกตแล้ว ก็มาเจอกับเครื่องบินที่จะพาเราเดินทางกลับไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ สำหรับในเที่ยวบินขากลับนั้นเราเจอกับ Boeing 787-8 Dreamliner แล้วนะครับ ตามตารางบินปกติทั่วไปเนี่ยเส้นทางเฉิงตูในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะใช้ 787-8 Dreamliner ให้บริการเป็นหลักนี่แหละครับ เที่ยวบิน TG619 จากเฉิงตูเทียนฝูไปยังสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพนั้นกำหนดการตามตารางคือจะออกเดินทางเวลา 15:55 นาที เรียกขึ้นเครื่องแล้วห้องโดยสารของ 787-8 Dreamliner ของการบินไทยก็จัดที่นั่งแบบ 333 ในชั้นประหยัดที่นั่งของเราในเที่ยวบินขากลับนี้ เป็นที่นั่งหมายเลข 49A เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านซ้ายของเครื่องบิน ในโซนด้านหลังของชั้นประหยัด ที่ที่นั่งก็มีหมอนมีผ้าห่มมีหูฟังวางไว้ให้เรียบร้อย ส่วนนี้เป็นหน้าจอระบบความบันเทิงต่างๆ ของแต่ละที่นั่งนะครับ ในชั้นประหยัดก็ พอเป็น 787-8 เนี่ยก็จะมีความทันสมัยพอสมควรจอก็มีความละเอียดสูงเป็นจอระบบสัมผัส เครื่องบินของเราก็ถอยออกจาก gate ที่อาคารผู้โดยสารที่สนามบินเฉิงตูเทียนฝูแล้วก็ เตรียมไป take off ที่ทางวิ่งครับ ระหว่างทางที่แท็กซี่ไปเนี่ยเพดานในห้องโดยสารก็มีการปรับแสงไฟนะครับเป็นการไล่สีรุ้งครับก็โชว์เทคโนโลยีการปรับแสงสว่างในห้องโดยสารของ Boeing 787-8 Dreamliner นะครับว่าสามารถปรับสีได้หลากหลายนะครับ สำหรับกำหนดการตามตารางในเที่ยวบินขากลับนั้น เครื่องบินจะออกเดินทางจากสนามบินเฉิงตูเทียนฝูเวลา 15:55 น.แล้วก็ไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพเวลา 18 นาฬิกาโดยที่เวลาที่กรุงเทพนั้นจะช้ากว่าที่เฉิงตูอยู่ 1 ชั่วโมง เที่ยวบินของเราในวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางบนอากาศไป 2 ชั่วโมง 31 นาทีจากเฉิงตูไปยังกรุงเทพ อีกหนึ่งเทคโนโลยีของ 787 Dreamliner ที่แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่นๆ ก็คือการปรับความทึบแสงโปร่งแสงของหน้าต่างของเครื่องบินที่จะไม่มีม่านที่เป็นกายภาพให้เรา ดึงขึ้นดึงลงนะครับ แต่ว่าจะใช้วิธีการกดปุ่มในการปรับระดับความทึบแสงของหน้าต่าง หลังจากเครื่องบินขึ้นมาจากเฉิงตูนั้นก็จะเริ่มบริการมื้ออาหารเลย สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในชั้นประหยัดนั้นจะมีตัวเลือกอาหารจานหลักอยู่ 2 ตัวเลือก ตัวเลือกแรกเป็นผัดฉ่ากุ้งเสิร์ฟพร้อมกับข้าว แล้วก็ผัดฟักทองอย่างที่เราเลือกมา ในถาดอาหารก็จะมีอาหารเรียกน้ำย่อยนะเป็นยำแล้วก็มีของหวานเป็นเค้ก แล้วก็จะมีขนมปังและเนยด้วย ส่วนอีกตัวเลือกนึงนั้นเป็นไก่ผัดขิงครับเสิร์ฟพร้อมข้าวเช่นกัน และก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับการบริการเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำอัดลม soft drink น้ำผลไม้ต่างๆ ตัวเลือกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับตามด้วยบริการชาร้อนกาแฟร้อนอีกบนเที่ยวบินที่ใช้เวลาเดินทางบนอากาศประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเที่ยวบินนี้ ระหว่างการเดินทางก็ชมวิวนอกหน้าต่างเป็นภาพปีกของ Boeing 787-8 Dreamliner ของการบินไทยกับทิวทัศน์เบื้องล่าง ส่วนนี้เป็นบรรยากาศในห้องน้ำนะครับ บรรดาระบบต่างๆ ภายในห้องน้ำของ 787-8 ของการบินไทยเนี่ยจะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับไม่ต้องสัมผัสนะครับ ตัวกดชำระก็ไม่ต้องสัมผัส ตัวก๊อกน้ำก็ไม่ต้องสัมผัส หลังจากเครื่องบิน take off ออกมาจากที่สนามบินเฉิงตูเทียนฝูที่ประเทศจีนเป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งเครื่องบินก็ลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพ เครื่องบินเดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิในเวลา 17:38 น.ก็ก่อนกำหนดการตามตารางบินเล็กน้อยประมาณ 20 นาที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ